สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้จะพูดถึง สองสาม ข่าวใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Shiba Inu ของเรา วันนี้หลายคนคงเห็นข่าวแล้วนะครับ มันมีการเคลื่อนไหวของกระเป๋าเจ้า ที่เรียกว่าทำให้สาวกของเหรียญชิปเนี่ยค่อนข้างจะวิตกกังวลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องนี้กัน รวมไปถึงข่าวของ JPMorgan ต้องการจะมาสร้างฟัดบนตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะในเรื่องของ Bitcoin นะครับ จากเดิมทีเขาไม่ชอบในเรื่องของคริปโต วันนี้เขามาวิเคราะห์ราคาของ Bitcoin นะฮะ ส่วนข่าวต่อไปก็จะมาพูดถึง นายกเทศมนตรีของ Miami นะครับ ที่สหรัฐอเมริกา ท่านต้องการที่จะรับเงินเดือนเป็น Bitcoin นะ นี่ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับ ดียังไงเดี๋ยวจะมาคุยกัน ส่วนข่าวสุดท้ายจะพูดถึงธนาคารยักษ์ใหญ่ของ Australia นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเพื่อนๆนะครับ จะเป็นธนาคารแรกในประเทศ ที่ให้ลูกค้าเขาสามารถเทรดคริปโตเคอเรนซีผ่านธนาคารได้นะครับ ก่อนอื่นเลยเพื่อนสมาชิกหลายคนถามเข้ามาในเรื่องของ Bitkub นะครับ กับการที่ เอส ซี บี เอส เข้าไปซื้อหุ้นของ Bitkub เนี่ยนะครับ หลายคนถามเข้ามาพี่บอลอยากจะให้พี่บอลวิเคราะห์เรื่องนี้พูดเรื่องนี้นะครับ สิ่งเดียวที่ผมพูดได้นะครับ ก็คือยินดีกับเพื่อนๆทุกคนที่ได้ของฟรีมาเช่นกันกับผมนะครับ รวมไปถึงคนที่แบบซื้อแล้วก็แบบว่าถือมาโดยตลอดนะฮะ ทำกำไรกันหลักร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ส่วนในเรื่องของการวิเคราะห์เนี่ยนะครับ หนึ่งเลยผมไม่ถนัด สอง เหรียญไทยเนี่ยนะครับ คือถ้าผมซีซัวตาวิเคราะห์เรื่องแบบนี้ไปเนี่ยเพื่อนๆ ผมนึกอยากจะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่ายินดีกับทุกคนแล้วกันนะครับ แต่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆนะครับ เอาล่ะนะครับ มาพูดถึง Shiba Inu นิดนึงนะครับ คือ ใน Reddit Community เนี่ยทุกคนพูดถึงกระเป๋านี้มาเป็นเดือนๆแล้วนะครับ กระเป๋าที่เขาซื้อเหรียญหรือลงทุนกับเหรียญ Shiba Inu ด้วยเงินมูลค่า แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในตอนที่เขาลงทุนไป เขาปล่อยให้ราคาของเหรียญ Shiba Inu เนี่ยมันดีดขึ้นมาจนกระเป๋าของเขามีมูลค่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ จาก แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐมา ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทีนี้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้าเราเข้าไปดูในกระเป๋าเขาเนี่ย มันก็จะมี transaction ยิบย่อยแบบอาจจะมีคนแบบเข้าไปโอนขำๆนะ โอนเข้าโอนออก แต่มันมี สี่ transaction ที่ทุกคนพูดถึงนะครับ แล้วทำให้สาวกของชิปค่อนข้างที่จะกังวลก็คือ transaction ที่เนี่ยเพื่อนๆ โอนออกนะครับ ทีละมูลค่านะเพื่อนๆ หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในเวลาแบบกระชั้นชิดกันมากๆเลย สี่ transaction นะครับ และกระเป๋าที่เขาโอนไปเนี่ย มันเดิมทีมันก็มีแบบพวกมี อี ที เอช อยู่ในนั้นนิดหน่อยประมาณ หมื่นสองหมื่น บาทนะฮะ ซึ่งไม่ได้มีเป็นกระเป๋าไม่มีอะไรเลยอะกระเป๋าเปล่าก็ว่าได้นะฮะ แต่ตอนนี้มีกระเป๋าละ หกร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่ง เดิมทีเลยเนี่ยใน SHIB Community เนี่ยนะครับบน Reddit เนี่ยเขาพูดกันเยอะเลยว่าสงสัยว่ากระเป๋าเนี่ยอาจจะทำแบบ private key แบบ แบบลืมรหัสหรืออะไรก็ตามแต่แบบถูกล็อกอะนะครับแล้วแบบว่าเข้ากระเป๋าตัวเองไม่ได้แล้วโอนออกขายไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะมีกี่คนในโลกอะเพื่อนๆที่ซื้อมา แปดพัน ดอลลาร์สหรัฐแล้วปล่อยให้มันไป ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับไม่รู้ว่าในชีวิตเราจะเห็นแบบ เราจะเห็นอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าอ่ะเพื่อนๆพูดกันตรงๆนะครับขึ้นมา หกสิบเจ็ด ล้านเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ขายเลยอ่ะนะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดกันตามตำราเนี่ยนะฮะ การขับเคลื่อน transaction ใหญ่ๆอย่างนี้เนี่ย เดิมทีราคามันน่าจะร่วง นะฮะถ้าเท่าที่ผมเคยเห็นนะครับเดิมทีมันจะต้องมีผลต่อราคาอย่างใหญ่หลวงแต่มันกลับไม่มีผลต่อราคาเท่าไหร่เอาล่ะมันก็ชิปมันไม่ได้ขาขึ้นแบบแรงๆหรือลงแรงๆนะฮะมันก็แบบเกือบจะไซด์เวย์อ่ะ ทั้งนี้นะครับก็มันก็ทำให้สาย Shiba Inu เนี่ยวิตกกังวลนิดนึงนะครับเรียกว่าบน Reddit เนี่ยบางคนเนี่ยเขาดูกระเป๋าเนี่ยจับตากระเป๋าเนี่ยมากกว่าดูกราฟซะอีกนะฮะจะดูว่ามันมีการเคลื่อนไหวใหญ่ๆไหมมันจะมีการเทขายไหมนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรียนตามทฤษฎีมันน่าจะทำให้ราคาลดลง แต่ทั้งนี้นะครับมันก็มีนักวิเคราะห์จากหลายหลายสายข่าวเนี่ยนะฮะบอกว่ากำลังจะมีการเทขายครั้งใหญ่นะครับบางคนก็บอกว่าไม่มีอะไรก็เป็นการอาจจะย้ายกระเป๋าเฉยๆนะแต่ เขาใครจะวิเคราะห์ยังไงนะฮะ ผมผมเนี่ยไม่ค่อยชอบเสียงของนักวิเคราะห์นะผู้เชี่ยวชาญซะส่วนใหญ่นะเพราะว่าสุดท้ายมันก็ลงมาที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะผมอยากให้เพื่อนๆนักลงทุนโดยเฉพาะมือใหม่เนี่ยนะให้นึกว่า ถ้าเรา ลงทุนไป แปดพัน ดอลลาร์แล้วมันขึ้นมา ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเป็นเราเราจะทำยังไงและเอาตรงนั้นนะเป็นบรรทัดฐานในการตัดสินใจว่าคุณจะซื้อเพิ่มคุณจะทยอยขายคุณจะเก็บแคชไว้ส่วนหนึ่งหรือเปล่านะครับนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมแนะนำได้ส่วนเพื่อนๆมีความเห็นมีทฤษฎียังไงโดยเฉพาะคนที่ถือ Shiba Inu แบบจำนวนมหาศาลในช่องนี้ผมเชื่อว่าเยอะเลยนะครับคอมเมนต์แบ่งปันบทวิเคราะห์กันเข้ามานะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับแต่ว่าเอาล่ะนะครับอีกครั้งนะฮะ กระเป๋าใบนี้จาก แปดพัน ดอลลาร์ตอนนี้มี ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐมูลค่าของชิปเนี่ยนะฮะแล้วก็โอนออกไปสี่ครั้งครั้งละหกร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ เอาล่ะส่วนข่าวต่อไปนะครับจะมาพูดถึง JPMorgan JPMorgan วันนี้เป็นข่าวที่มีคนเข้าไปด่ามากที่สุดนะใช้คำนี้เลยนะฮะเพราะเขาออกมาบอกว่า Bitcoin เนี่ย fair price หรือ fair value ของ Bitcoin หรือราคาที่ควรจะเป็นเนี่ยควรจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่เขาบอกว่า ราคาเนี่ยมันน่าจะไปแตะ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมฮะ ราคา Bitcoin ตอนนี้มันอยู่อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าราคา fair value หรือ fair value price ที่ควรจะเป็นควรจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน แต่มันน่าจะไป เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเอ้ย เจ็ดหมื่นสามพัน นะครับคือทุกคนงงพอๆกับที่ผมงงและเพื่อนๆงงนะฮะและทุกคนเข้าไปต่อว่าว่า JPMorgan เป็นใครอยู่ดีๆจะออกมากำหนดราคา Bitcoin หรือพยายามจะทำ FUD ที่จะกำหนดราคาของ Bitcoin ว่ามันน่าจะเป็นเท่านี้เท่านั้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ JPMorgan เนี่ยนะครับ ซี อี โอ ของเขาเนี่ยบอกประกาศเลยให้พนักงานรู้ว่าใครที่เทรด Bitcoin เขาไล่ออกทันทีแต่ณวันนี้แน่นอนนะครับเขาอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเขาเข้าถึงในเรื่องของการลงทุนคริปโตเคอเรนซีและก็ยังจะมาเป็นพยายามที่จะเป็นตัวตั้งตัวตีในการกำหนดราคาของ Bitcoin หรือสร้าง FUD ออกมาเป็นประจำหลายคนอย่างผมนะฮะแล้วก็เพื่อนๆทางที่ดูอยู่เนี่ยเชื่อว่าไม่สนใจ JPMorgan ว่าคิดยังไงนะฮะแต่อย่าลืมนะเพื่อนๆในวงการคริปโตเนี่ยคนหูเบาเยอะนะครับและคนหูเบาก็ เป็นเป็นเหตุที่ทำให้ราคามันแบบร่วงลงมานะครับอาจจะร่วงลงมาแป๊บเดียวนะแต่แต่กรณีนี้เนี่ยนะเพื่อนๆ fair fair market value แล้วเขาบอกว่าการคำนวณของเขาเนี่ยเขาใช้ firm's price model นะครับก็คือ คือคำนี้มันกว้างอ่ะพูดง่ายๆว่าเขามีสมการของเขาอ่ะ เพื่อนๆนะโดยแบบเขาบอกว่า firm firm price model นะสมการของของบริษัทผมคำนวณเองมีนักวิชาการมีผู้เชี่ยวชาญนะครับ คือพูดง่ายๆนะเพื่อนๆทุกคนที่ถือ Bitcoin มองว่าพยายามจะกดราคาเท่านั้นเองจบข่าวนี้นะครับแต่เป็น FUD ที่มีคนพูดถึงพอสมควรในเรื่องของ JPMorgan กับ Bitcoin เอาล่ะทีนี้มาพูดถึงข่าวของนายกเทศมนตรีของ Miami นะครับท่านนายกเทศมนตรีคุณฟรานซิส วาเรสนะครับซึ่ง หลายคนคงจำได้นะครับเป็นประธานงานของคริปโตหรือ Bitcoin Miami นะฮะถ้าจำได้เมื่อหลายเดือนก่อนที่ผ่านมาวันนี้เราเห็นแล้วนะครับมีข่าวออกมาเยอะเลยว่าท่านต้องการที่จะรับเงินเดือนเป็น Bitcoin นะฮะ ต้องการจะรับเงินเดือนเป็น Bitcoin และคุณแอนโทนี ปอมเปียโนนะคนที่เป็นคริปโตอินฟลูเอนเซอร์นะฮะเขาก็ออกมาตอบทวีตบอกว่าเนี่ยนะถึงเวลาแล้วที่นะคุณจะเป็นนายกเทศมนตรีหรือเป็นนักการเมืองคนอเมริกันคนแรกที่รับเงินเดือนเป็นบิตคอยน์เพื่อนๆข่าวนี้เนี่ยจะเป็นไปได้จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงเนี่ยนะครับมันมีคำว่าบิตคอยน์กับ นายกเทศมนตรีหรือนักการเมืองของสหรัฐอเมริกาที่ต้องการรับเงินเดือนเป็นบิตคอยน์เนี่ยนะฮะ ถือว่าเป็นข่าวลือที่ดีมากๆนะครับ และถ้ามันเกิดขึ้นจริงสมมุติว่าโอเคเขาดีลกับ กับหลวงอะนะฮะหลวงอยากจะให้หลวงแบบจ่ายเงินเดือนเป็น Bitcoin เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นจริง หลวงก็จะต้องเอาเงิน fiat ไปซื้อ Bitcoin มาจ่ายนายกเทศมนตรี หรือให้บริษัทเอกชนที่ทำในเรื่องของจัดเก็บบัญชีให้กับเมืองของ Miami เนี่ยนะครับ ก็จะต้องนะไปหาวิธีมาจ่ายเขาเป็น Bitcoin เพราะฉะนั้น ถ้าเรื่องนี้มันคือไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว แต่ถ้ามันเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวนะท่านจะไม่ใช่คนเดียวที่จะได้รับเงินเดือนเป็น Bitcoin จะต้องมีลามเป็นแบบไฟท่วมป่านะครับใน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 แง่ดีนะฮะผมว่า ข่าวนี้เป็นอะไรที่น่าจับตามองนะอาจจะดูไกลตัวเราไปนะเพื่อนๆ แต่ผมบอกได้เลยว่าไอ้ข่าวที่ดูมันดูไกลตัวแบบนี้เนี่ยมันเป็นข่าวที่พยุงราคาของ Bitcoin นะครับเพราะว่าเรื่องแบบนี้ทั่วโลกสนใจนะครับเพื่อนๆก็ จับตามองกันต่อไปและดูกันต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นข่าวของประเทศออสเตรเลียนะครับ นี่เขาหลายสายข่าวเขาถือว่าเป็น big story เลยนะฮะเขาบอกว่า ธนาคารยักษ์ใหญ่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะชื่อว่า Common Commonwealth Bank of Australia นะครับ ก็กำลังจะเป็นธนาคารแรกในประเทศ ที่ เสนอให้ลูกค้าของธนาคารเนี่ยสามารถที่จะ มีการเรียกว่าซื้อขายคริปโตเคอเรนซีเทรดคริปโตเนี่ยผ่านแบงก์ได้นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยนะครับ Commonwealth Bank of Australia เนี่ยก็เป็นอะไรที่เขา against หรือต่อต้านในเรื่องของคริปโตเป็นอย่างยิ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีข่าวอย่างนี้ออกมาเนี่ยเพื่อนๆ รวมไปถึงข่าวเมื่อวานเนี่ยนะเราพูดถึง Exchange Robinhood กับ Burger King นะครับ แล้ว McDonald's ก็เตรียมตัวที่จะเข้ามา ในเรื่องของการ มีแบบว่ายังไงอะ แคมเปญอะไรที่เกี่ยวกับคริปโตพิซซ่าฮัทด้วยอะไรด้วยเนี่ยเพื่อนๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่าที่ Plan B เขา ประเมินราคาไว้เนี่ยนะครับว่าปลายปีนี้มันอาจจะไปแตะแสนดอลลาร์เนี่ยนะครับผมว่าไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเป็นไปได้นะเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะเพราะว่าส่วนผสมมันเยอะเหลือเกินอ่ะนะเพื่อนๆหลายคนแซวเข้ามานะในเรื่องของ Plan B นะฮะว่าพี่บอล Plan B เนี่ยเขาไม่ได้หมายถึง Plan B นะฮะคือผมแซวชื่อเขาเล่นนะเพื่อนๆ Plan B เนี่ยนะใน มันยังไงอ่ะหลายคนมันมีโจ๊กที่เขาพูดกันอ่ะนะเพื่อนๆ Plan B เนี่ยคือ Plan A มันไม่ work นะฮะก็เลยต้องก็เลยต้องใช้ Plan B นะครับ เอาล่ะมีเรื่องหนึ่งจะเตือนเพื่อนๆนะครับใครที่แบบว่า เข้าไปใน Metaverse ใน Decentraland นะเพื่อนๆแล้วเข้าไปแบบเล่น คาสิโนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ไปไปพนันออนไลน์อย่างเงี้ยเพื่อนๆระวังกันให้ดีนะครับมีคนทวีตมีคนลงไว้เพียบเลยนะว่าเสียตังค์กันมามหาศาลเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคือถ้าเป็นไปได้นะเพื่อนๆอย่า อย่าเข้าไปยุ่งอ่ะดีที่สุดนะฮะอย่าเข้าไปยุ่งเลยในในใน Metaverse เนี่ยนะครับแล้วแบบเข้าไปเล่นการพนันเนี่ยนะฮะเข้าไปทำอย่างอื่นดีกว่านะเพื่อนๆยังไงระวังให้ดีเยอะเลยมีรายงานเข้ามาเยอะเลยนะว่าเสียแล้วเหมือนกับว่าระบบมันแบบ มันไม่ได้สร้างขึ้นมาให้ผู้เล่นชนะมันไม่แฟร์นะเพื่อนๆนะระวังกันให้ดี เอาล่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวันนะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม